ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผมคุณตาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูชม ด้านหลังนะแป๊บนึงครับผม ผมมาดูชมกันนะครับผมอันนี้ จะเป็นลักกี้ชมพูนะ อันนี้เสียบสูงมากเลยนะ อันนี้เม็ดหนึ่งนะครับผมต้นก็ไม่ได้โตอะไรมากหรอกเนาะ เสียบเม็ดหนึ่งอันนี้เสียบไว้ดูไว้เล่นว่าเสียบสูงจะเป็นยังไงนะ อันนี้ไม้1 เม็ดนะครับผม ตัวนี้ก็จะ80%นะ อันนี้ก็จะเป็นแดงอีกตัวหนึ่งที่อันนี้ทำใหม่นะ ก็ดู เวลาออกดอกเต็มที่ดอกจะเต็มต้นจะสวยนะ อันนี้ไม่ใช่ช่วงที่เขาออกดอกเอง อันนี้ขวดใหญ่นะ สองต้นนี้จะ280 บาทในราคารวมส่งนะ280 บาทเอง แต่ว่า ต้องเข้าใจว่าไม้ผมมีกล่อง80 เซนนะ อันนี้ไม้เม็ด มันจะโค้งประมาณนี้นะ โค้งลงกล่องนะ จะมีการโค้งอยู่นะ แต่ว่าก็คงไม่เสียหายเพราะไม้อ่อน ไม้นิ่ม ก็ไม่หักนะ ไม่มีการหักนะ โค้งได้นะ ก็280 บาทเองนะครับผม ก็สวยดีนะ อันนี้จะเป็นกุหลาบหินนะเป็นชมมันแหละนะ ก็ดอกดูสวย อันนี้ชมพู อันนี้กิ่งจะยาวเฟื้อยหน่อยนะ เอาไปตัดได้ยังไงก็แล้วแต่นะ สองต้นนี้250 บาทนะครับผมสองต้นนี้นะ250 บาท ก็มีนำเสนอประมาณนี้แหละนะครับผมก็ นอกนั้นก็ ไม่ได้ขาย เพราะว่าไม่มีท่านไหนซื้อ <laughs> ก็ยังทำต่อไปนะทำเรื่อยๆทำอยู่ทุกวันนะครับผมทำอยู่ทุกวัน เดี๋ยวมีดอกชั้นเดียวต้นใหญ่อยู่นะ ต้นนี้นะ เพราะว่าผมจะเอาไว้เอาเมล็ดนะ เนี่ย ไม้เพาะเมล็ดนะว่าจะไว้เป็นแม่พันธุ์ในการเขี่ยเกสรในการผสม แต่ถ้าไหนซื้อ800ผมขายรวมส่งขายแพงขายโหด <laughs> โอเคนะ จากนี้ก็เท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวตอนเย็นมีเวลาพาไปทุ่งนานะ ไปเดินเล่นทุ่งนากัน ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีตรงนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ